ที่เขาจดจำได้อย่างไม่มีวันลืม เหตุการณ์ลึกลับนี้เกิดขึ้นในอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน ชายหนุ่มเล่าว่าตอนนั้นเป็นเวลาสามทุ่มกว่าๆ มีหมอกลงจางๆ เขาและน้องชายกำลังปั่นจักรยานไปซื้อบุหรี่ที่อยู่ห่างจากบ้านประมาณสองร้อยเมตร หลังจากที่ทั้งคู่ปั่นจักรยานมาได้พักเดียว ผ่านบริเวณหน้าบ้านน้าเบิ้ม เลยมาจนกำลังจะถึงหน้าบ้านลุงน้อยที่รู้จักกันดี ปรากฏว่าเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น เมื่อจู่ๆพวกเขากลับปั่นกลับมาที่เดิม เขาบอกว่าเหตุการณ์มันสับสนชวนอ้วก เหมือนจะเป็นเดจาวู แต่มันไม่ใช่ เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันถึงสองคน จนน้องชายที่ไปด้วยกันถึงกับร้องเสียงหลงบอกว่า เฮ้ยพี่เรากลับมาที่เดิม ส่วนชายหนุ่มตกใจแทบบ้าเช่นกัน แต่ก็ตั้งสติปั่นจักรยานต่อไปเรื่อยๆ ด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาเองเพราะความกลัว เหตุการณ์ลึกลับดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องแปลกมาก มันไม่ใช่เรื่องผีเรื่องไสยศาสตร์ แต่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการย้อนเวลามิติลึกลับ ซึ่งยากที่คนธรรมดาจะเข้าใจได้ นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของชายลึกลับ ผู้มาจากประเทศปริศนากับการหายตัวไปอย่างคาดไม่ถึง เรื่องราวที่ชวนลึกลับมากที่สุดเรื่องหนึ่งในศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมา ไม่ใช่เรื่องของมนุษย์ต่างดาว